พากันไปขอเจ้าลูกองอินเอ้ยไอ้พี่บอกหากพี่น้อได้ลูกหน่อยเป็นไส้นั่นขึ้นนั่งเมือง ต้องหาทางน้อหาเรื่องกำจัดมันให้พ้นที เรียกเสนาทาสีมาปรึกษาหาเรื่องแก ในวัน นี้ แม่นบ่นานโอ้ยแน่นอ โอ้ยนา โอ้ยนอ ลันนา แม่น้อง
เพคะเหสี
ศูนย์ศูนย์
สวนไหนเพคะ
พี่น้อง
คุณมาขึ้นหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์ ก็มาแล้วกระศูนย์
ศูนย์เก้า
พี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นนอนมาหลับกินไม่ได้ดอกพี่น้องใจมันอุ่น
อืม
ห้อนเพราะผ่านไฟลุกจนร่อนเผาลาง ต้องหาทางกำจัดให้อีปะทุ่มไม้มันหนีไปมันพ้นจากทีว่าแล้วความหวังดีมันบ่มีดอกพี่น้อง ใจข่อยเป็นบ่ทน ศูนย์
เหสีเพคะ ว่าเรื่องนี้ไม่นุ่มกับสุนัขกันละเพคะ
นั่นแล้วจะเป็นบ่สวงคักสมัยน้อง
ไปขอลูกกับเหสีเป็นคนไปขอก่อน
นั่นแล้ว
แต่ว่าคนตั้งท้องดันไปที่ปทุมมาเพคะตอนนี้ท้องมันใหญ่ใกล้สิคลอดแล้วเพคะเหสี
โอ้ยนั่นล่ะเหลือใจ
เห็นแบบได้ดีเพคะ
โยกกับเสด็จพี่มากกับโหว่าจักปี
หลายปีแล้วเพคะ
บังดู ลูกกับบ่มีน้ำเขา
แม่อะไรเพคะเหสี
แล้วไม่นุ่มหูบ่
อะไรเพคะ
ท่านโหราศาสตร์ทำนายท่าทางว่า
ว่า
ดีบ่ดีนะอีปทุมมาเนี่ยต้องได้เผารถตั้งสี่พระองค์คุณนะไม่นุ่ม
ตายแล้วเหสี
สี่พระองค์
แค่องค์เดียวก็แย่แล้วนะเพคะ อันนี้สิพระองค์เฮ็ดจังได้ดีเพคะแบบนี้
เร็ว บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อามา สนมทั้งหลายเพคะ
พระเจ้าค่ะ
พวกเราต้อง คิดการแผนซัวซัว
คนชั่วนะเนี่ย
งานนี้ ตลกแท้แน่นอนเลย งานนี้ต้องโศกเพคะสิบอกให้เด้อ พวกเจ้าฟังเรา สิวางแผนให้ ขั้นมือใดที่ปทุมมามันเจ็บท้องไปเสียลูกให้พวกเจ้าเนี่ย หาผ้าไปปิดตามาไว้แล้วไม่นุ่ม
เราได้กล่าวไปคะ
ผ้าผอม
อามาต
พระเจ้าค่ะ
เอาผ้าปิดตาไว้เนี่ยให้เจ้าเนี่ยไปหาหมาหน่อยมาเปลี่ยน
หาหมาหน่อย
แม่นแล้ว
เอาจักโต
แต่ซีนั่นล่ะ
สี่โต
เออ โหราศาสตร์ไทยซีกับต้องซี
เตรียมไว้
ละกา
มาหา
น้ำขึ้นไปให้เสด็จพี่ทอด
หา หาน้ำมันอยู่ขั้วหลายบนอ
เสียงว่ามีกัน
เป็นลูกผี
เอามาทอด
ว่าจะได้มาเอง
แม่นหยัง
นี่แสดงว่าพระมเหสีเนี่ยใช่องค์เหนือหัวกินหมาไม่บ่พระเจ้าค่ะ
เหสีไหมคะ
โอ้ย แม่นหยังไม่น้อง
แต่เหสีไม่ประสงค์เช่นนั้นคือว่าให้มอมฉันนี่พลาดกับ แล้วจังไปถวายเหนือหัวแม่คะเหสี
หากันพาอีก
โอ้ยจะเป็นปึกเนาะ
เอา
ว่าซ้ำนี่นะท่านที่สิเข้าใจ
บ่เข้าใจไหมคะ
จะไม่ว่ามีการศึกษา
แม่
ทอดพระเนตรทอดพระเนตรอา มาทอดพันเนตร
อ๋อ ทอดเนตร
เออ
เหียสีพระเจ้าค่ะ
เป็นหยัง
แม่
ฮะ
ไม่พากันกู้ศาสตร์ไปใช้นอนนี่นอน
เราไปเยี่ยวซื่อๆเดี๋ยวเรากลับมา
เฮ้ย อยังมาสิส่งหลานไปเรียนมือเศร้าเด้
<laughs>
เฮสีพระเจ้าค่ะ
ทำไมหรือ
ขอเดชะพระอาญาเก้ามาพลพระเจ้า
โอ้คน อ้าว
ขออภัยข้าพเจ้าขาเหียนพระเจ้าค่ะ
ท้าเฮียนบอก
ตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดได้ไงมานี่ข้าพเจ้าเองไม่เคยเห็นไผมีความโสดสวยและก็งดงามสร้างพระมเหสีอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ๊ย เอามา เจ้าคือเป่าถึงใจแท้
มีหอดเสียงสาม
เดี๋ยวเอารางวัลไปเลยเนี่ย สวย สวย
สวยพระเจ้าค่ะ
เออบอกถึงใจ
และที่สำคัญพระเจ้าค่ะ
สำคัญมองไหนล่ะ
ทั้งสวย
สวย
ทั้งสัวพระเจ้าค่ะ สองอย่างร่วมกัน
ฮะ
เท่ากับสวย
นี่ยังก่อนนะ
ทั้งสวยทั้งสวยสองอย่างร่วมกันคือก็คือสวยพระเจ้าค่ะสวยสวยพระเจ้าค่ะ
บ่เกี่ยวกับหลวงพันกันนะ บอกกันมา
พระเจ้าค่ะ
เมื่อกี้มึงมา สวยหรือสวย
สวยพระเจ้าค่ะ
บอกให้มันดีเด้อข้อขาดกูรู้เรื่องเด้
เยทีนั่นจักเป็นยังดอกถ้าบ่เชื่อกระถางน้องแก้วมองหลวดพระเจ้าค่ะ
เห็นบอน้องแก้ม
อีหลี
อ่ะ ยืนยันเลย
ยืนยันเลยพระเจ้าค่ะ
เฮสีน่ะหูฝาดได้ไหมคะ คุณสร้างเนี่ยเขาบอกว่าสวยไหมคะสงสัยเฮสีน่ะจะมีปัญหาเรื่องหูนะไหมคะเพราะเสียถามน้องฝ่ายบางคนน้องฝ่ายยืนได้ยินไหมคะ
หูจะได้มันแหล่
เดี๋ยว สิบลูกหนึ่ง สิบลูกหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
เออ บาส้มให้มันดีๆกันดีละละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พระเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามึงคิดว่าดีนะปากกามา มึงเนี่ย เงาหัวสิบ่มี ให้มันหัวจับยังมีอย่างคือที่ต่ำที่สูงอ่ะได้ยินไหม
พระเจ้าค่ะ
เออไปจัดการเรื่องนี้ให้มันแล้ว ห้ามมาเสด็จพี่หูไปเด็ดขาด ขั้นเสด็จพี่หูเรื่องนี้นะว่าเฮาเห็นอีหยังอยู่นี่พวกเราเนี่ย ตายหมู่แท้แน่นอนได้ยินบ่
พระเจ้าค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วมารับรางวัลกับเราเด้อ อาจารย์จดจานฟาดบึ้มป้าไปจัดการที่ปทุมมาเนี่ยมันสิบท่านการก่อน
ไปไปเอา
ไป
ว่างลั่น
เอ้ยแบบมวนๆ อันนี้ก็บ่มีเสียงอยู่เจอฝนก็ว่างเสียงไปโลด
ประชาสัมพันธ์นะครับรถทะเบียนผอพึ่งนอหนูแปดแปดสองศูนย์ผอพึ่งนอหนูแปดแปดสองศูนย์โตโยต้าขยับรถเด้อ
ลมผ่านพัดตองลัดตามคลองปุราณบุรีดังมากวี วีน้องรอพี่ผู้ยอดรู้ สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงเกมยุยย้วยบอนปู่นาคดำดนช่วย ให้อาย หัวใจ คืนมา ไปแบบ คอยบอกผู้ยอดรวย ฝากตอนพี่น้องค่ะ ฝ่ายนิรบลเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณพี่ชายครับ เสียงกาวาโอวาโอใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงมีหกนกกา ทำเรือหาเหมือนวาจา สั่งมา มองดูฟ้าดูเขาด้วยใหญ่น้องมานาให้หวนพอคะนึงตั้งกึ่งหนึ่งไม่ปักหน้าวันไอ้บอกหันไว้ใจขึ้นโคลงหินคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยังหาสองอายแนมได้กะบอกเห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดแท้พอไปกอดใครบรรจงผูกแขนนวดอนงเดินดูดงลงไหล ลาไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจแด้ความหักมาลบเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญานัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีอายเอ้ยสร้างมามีสีลีสายลมที่มีน้องนี้ยังเฝ้ารอ พ่อยังคอยอื่นหุงอื่นพาบ้านตาบ้านยังละพันแผ่นแผ่นหูหรือไปอยู่สาวอื่นทับไกลทุกหัวใจหลายเด้งมันออกลมที่ต้องดังมาบ่อยบ่อยบ่ละบ้าบ่อยบ่อยใจมอยละแมงแมงอีแทงออกลมตอกหน่วยใจ ไหนน้องลองเสียงส่งหาตามดงตามป่าตามดอนเอาของลงมากูแก้มบาลานคืนมาแน่ทอนมากอดท้องแก้มมาดอนมากอดห้องแก้มมาดอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดองดง ใส่ลงต้นผู้ดังตามใส่ลงต้นผู้ดังตามกับพวกอามาดังดังดังเสียงละสังน้ำลงยันเยอะน้องยันเยอะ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 ได้ยินเอินในมารอน้องมารอพี่ชัดเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมังให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมือง เด้อ ผู้ใด